ตัวนี้จะเป็นปลั๊กคอยล์จุดระเบิดที่อยู่ในรถ Honda Jazz แล้วก็ City ในเครื่อง IDSI แล้วก็เครื่อง VTEC ส่วนใหญ่เนี่ยอายุรถนานๆแล้วปลั๊กพวกนี้จะแตกหมดครับ หาเปลี่ยนก็ค่อนข้างยาก ซื้อของแท้ก็ต้องซื้อยกชุดสายไฟ เรามาดูวิธีการถอดกันนะครับ ขั้นแรกก็ต้องดันตัวพลาสติกสีเทานี้ออกมาก่อน ใช้ไขควงครับ ดันมันออกมา ภายในก็จะมีตัว ขั้วต่อโลหะสามขั้วเพื่อที่จะเสียบไปกับตัวคอย เราจะดันตัว ขั้วนี้ออกมาโดยการใช้ โลหะแหลมๆเนี่ยดันตัวล็อกที่อยู่ด้านในไว้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็ปลดสายไฟออกมา ทีละช่อง แล้วก็ช่องสุดท้าย นะครับ ในชุดสินค้าที่เรานำมาขายเนี่ยภายในก็จะประกอบด้วยปลั๊ก ชุดนี้ครับ แล้วก็มีขั้วต่อข้างใน สามอันที่ให้ แล้วก็จะมีตัวลูกยางกันน้ำ สามตัว กรณีที่อยากไม่อยากเปลี่ยน ทั้งสายกับเปลี่ยนแค่ปลั๊กเนี่ยก็เอาสายเก่าเนี่ยมาเสียบเข้าไปแทนที่ได้เลยนะครับ ลองดู ก็ตัวนี้จะเป็นสายเก่า เราก็นำมาเสียบกลับเข้าไป ต้องล็อก เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ได้ปลั๊กใหม่มาละ